มีน้องๆและเพื่อนๆถามพี่พรกันเข้ามานะคะว่าทำไมโพสต์แล้ว ถึงไม่มีใครมาดูทำไมไม่มีใครมากดไลค์ทำไมไม่มีใคร มาคอมเมนต์อะไรเลย หรือ วันนี้ออกมาไลฟ์แล้วนะแต่ไม่มีใครมาดูเลยไม่มีใครมาติดตามไม่มีใครมาแชร์สิ่งหนึ่งเลยที่พี่พรจะบอกคือ วันนี้นะคะถ้าเราอยากจะ ให้มีคนมากดไลค์ให้เราให้มีคนมาแชร์เรา วิธีง่ายๆคือให้ออกไปก่อนค่ะ เราอยากให้คนอื่นรู้สึกยังไงกับเราเราก็แค่ทำแบบนั้นให้เขาก่อน เราอยากให้คนอื่น สะท้อนกลับแบบไหนให้กับเราเราก็แค่ลงมือทำสิ่งนั้นก่อน มันง่ายมาก วันนี้อยากให้มีคนมากดไลค์เราอยากให้มีคนมากดหัวใจให้เราอยากให้มีคนมากดแชร์เราลงมือทำโดยการที่ไปกดไลค์ให้คนอื่นไปกดแชร์ให้คนอื่นไปคอมเมนต์ให้คนอื่น เพื่อช่วยกันดันโพสต์ของคนอื่นก่อนแล้ว คอยดูผลลัพธ์ที่จะตามมานะคะ พี่พรยังเชื่อเสมอว่าเราทำอะไรออกไปเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาและเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำโดยที่คือเราทำด้วยความที่ อยากจะช่วย เราอยากจะไปช่วยดันโพสต์เขาเขากำลังไลฟ์อยู่เราเข้าไปทักเพื่อที่จะ ส่งกำลังใจนะช่วยกันดันไลฟ์ของเขานะช่วยกันดันโพสต์ของเขานะนี่คือสิ่งที่เราทำออกไปก่อนแล้ว เราดูผลลัพธ์นะคะ สิ่งดีๆมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา ส่วนเรื่องของการไลฟ์ค่ะ ส่วนเรื่องของการไลฟ์ ถ้าถามพี่พรว่าไลฟ์ยังไงให้มีคนมาดูเยอะๆนะตอนที่ไลฟ์พี่พรก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะพี่พรยังไม่มีผลลัพธ์ตรงนั้น ผลลัพธ์ของพี่พร การไลฟ์ของพี่พรณช่วงเวลาที่พี่พรไลฟ์ยังมีคนมาดูไม่ได้เยอะค่ะยังไม่ได้ถึง100ค่ะยังไม่ได้ถึง1,000ค่ะ มีคนดูอยู่แค่หลักสิบค่ะ แต่พี่พรไม่เคยกังวลเรื่องนี้พี่พรไม่เคยวิตกว่า เฮ้ยไม่มีใครมาดูฉันเลยแล้วจะยังไง เพราะเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ จะมีคนมาดูเราเยอะขึ้น และในความเป็นจริงที่เราต้องรู้คือยอดวิวมันไม่เกี่ยวกับยอดขาย ยอดวิวคนดูไม่ได้เกี่ยวกับยอดขายที่มันจะเกิดขึ้น และวันนี้ เราไม่ต้องรอใครมาแชร์เราด้วย เราไลฟ์ไปเลยค่ะไลฟ์ไปเลยไลฟ์ให้จบไลฟ์ให้เสร็จทำหน้าที่ของเราให้เสร็จให้มันให้จบจบ ให้อยากให้อะไรให้ไปเลยค่ะพูดไปให้ไปให้เต็มที่แล้วไลฟ์เสร็จใช่ไหมคะ ก็มาแชร์ตัวเองค่ะ ก็ไลฟ์เสร็จใช่ไหมคะ ก็มาจัดปาร์ตี้ให้ตัวเองค่ะ วันนี้ไม่ต้องรอใครดัน ดันตัวเองได้ค่ะ เรื่องของการไลฟ์ ดันตัวเองไปได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการกดไลค์ การกดหัวใจหรือการมาดันโพสต์นะคะ ถ้าเราอยากให้มีคนมาช่วยดันเยอะๆ เราก็ไปดันคนอื่นก่อน ให้ออกไปก่อน โอเคไหมจ๊ะ ง่ายๆ นี่คือเทคนิค ที่ มันไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรเลย เพียงแค่เรา อาจจะลืมมอง เราอาจจะลืมทำ มันก็แค่ให้ออกไปก่อน แล้วสิ่งดีๆ จะสะท้อนกลับมาหาเรา โอเค อยากได้ข้อมูลดีๆ ติดตามกันไว้นะคะ ให้ด้วยใจไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ